สวัสดีครับ พี่น้องชาวไก่ชน วันนี้นำเสนอ กล่องใส่ไก่คู่บารมีเวอร์ชั่นสอง เป็นไม้สักประสานนะครับ ตรวจสอบ เช็คมุม โอเค เปิดได้สองด้านนะครับ นี่ด้านหลังนี่ด้านหน้า โอเค สวยงามครับผม กล่องใส่ไก่คู่บารมีเวอร์ชั่นสองนะครับ ปูพรมเรียบร้อยนะครับ ด้านในก็จะมี ตาข่ายด้านนอกเป็นมุ้งลวดนะมือจับอยู่ตรงนี้นะครับคุณลูกค้านะครับ นี่ครับ เกี่ยวปล่อยนะ ขนาดนะครับ ความสูงนะครับอยู่ที่สี่สิบห้า ความกว้างนะครับความกว้างยี่สิบเจ็ด ความยาวหกสิบนะครับ กล่องใส่ไก่คู่บารมีเวอร์ชั่นสอง พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สอง นะครับ ใช้เวลาทำประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ พี่น้องชาวไก่ชน ไม่เกินครับผมเพราะว่าเราจะมีหุ่นไว้แล้วนะครับ โอเค รอสีแห้งๆดีๆอีกสักหนึ่งวันนะครับสินค้าจะส่งในวันพรุ่งนี้ขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ